สวัสดีครับผม วันนี้บ่าวนายก็มีโอกาสได้บันทึกคลิปกินข้าวเทิงคอนโดคือก่อนครับเนาะ <coughs> กับข้าวกับหลายดอกบ่าวนายนะครับด้วยความที่ว่า อ่าทีมงานเตรียมให้ เป็น แก้วเป็นเอ่อบักเขือต้มประมาณนี้ครับผมน้ำพริกเผาประมาณนี้ครับ พริกเผา แดงจึงครึ่ง บ่าวนายเป็นคนกินง่ายแต่บ่ได้กินมักง่ายครับผมที่มีเนื้อ เนื้อหมูแดดเดียวทอดของน้องปอนนะครับเนาะขออนุญาตรีวิวให้น้องเพิ่นเด็กน้อยทำมาหากิน ปกติบ่น่าจะมากินเนื้อสัตว์ใหญ่นะครับทีนี้ก็สิขออนุญาต กินแล้วก็รีวิวให้น้องเพิ่นจักหน่อยแล้วก็ ให้คนอื่นไปนะครับผมแต่ว่าย้อนเราว่า คือสิแซ่บนะครับนี่ข้าวเหนียว อ่า ปุ๊กแก้วยังไงครับผม มาได้ครับเด้อ ไม่ต้องเนียงละเยอะๆ น้ำพริก นรก หมูทอด อือหือ ครับ รีวิวให้น้องปอนนะครับเดี๋ยวจะขึ้น เบอร์โทรอะไรให้หัวได้สั่งซื้อน้องเขาอร่อยมาก มะเขือต้ม อร่อย น้ำพริกนรกนะครับผมอันนี้น่าเป็นของพี่ตุ้ยฮะ ตุ้ยทำมา อืม มะเขือต้มซุปอร่อย ไม่มีปลา <laughs> มีเนื้อแทน หมูทอดอร่อย แต่มาในไม่กินเยอะฮะ เพราะว่า ตั้งใจไว้กินกินกินแล้วก็ ไม่กินสัตว์ใหญ่ อืม นี่แกง กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์บ่าวนายนะครับผมแล้วก็ ทำงาน เรียกว่าภารกิจเยอะแต่ละวันนะครับผม อยากให้ทุกท่าน เห็นคลิปการกินอยากให้ หิวด้วยนะครับแล้วไปหาทาน ตำหนิมาได้ครับคอมเมนต์มาได้ครับว่าการกินบ่าวนายเป็นแบบไหนนะครับ มูมามไหมน่าทานไหม น่าอร่อยไหม ตำหนิมาได้นะครับผม <coughs> นะครับคอมเมนต์มาได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง <laughs> อีกคำหนึ่งจับ จับเผ็ด อืม มะเขือส้ม ครับผมก็โอเคสวัสดีครับผม